สวัสดีครับนะครับคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ โดนัทชิ้นใหญ่ๆนะครับ จากบิ๊กซีครับผม
ใช่ น้ำตาลนี่ละลายกระจุดกระจายเลยครับ
ช่วยกระจายเลยครับ สุดยอดครับเพื่อนๆ
ไม่แพงครับ6 ชิ้น
24 บาทครับไม่แพงครับ
24ไม่แพง
เขาอยู่ในช่วงลดราคาตรุษจีนครับเทศกาลตรุษจีน
อืม
มีสินค้ามากมายนะครับที่ลดราคาเพื่อนๆท่านใดอยู่ติดกับที่บิ๊กซีนะครับสาขาไหนก็แวะไปได้ครับผม ไปอุดหนุนเจ้าสัวหน่อยนะครับ
ใช่ ช่วงลดตรุษจีน
พากันไปอุดหนุนเจ้าสัวนะครับ เพราะว่าเจ้าสัวรวย
ไม่ต้องโอดเรือครับเราจะตายครับ
รวยอยู่แล้วครับ พากันไปอุดหนุนหน่อยนะครับ เจ้าสัวรวยครับเราก็ไปอุดหนุนเจ้าสัวด้วยครับผม
แล้วจะสวยอย่าลืมมาอุดหนุนเรานะ
โอเคครับนะครับช่องของเรานะครับ ช่องพี่บ่าวสาวนุ้ยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ FC ทั้งหลายนะครับ
ใช่
ทั้งหลายนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเราตลอดที่ผ่านมานะครับ เราไม่ได้คอมเมนต์
ขอบคุณมากครับ
เราไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ ขอ
ขออภัยนะครับ
อภัยนะครับผมโอเคเจอกันครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ